ทำตัวตามสบายนะลูกนะแล้วเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนก่อนนะคะ ว่าหนูชื่ออะไรแล้วก็ ชื่อจริงชื่อเล่นนะคะ แล้วก็วันนี้จะร้องเพลงอะไรอ่ะทีละคนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแคทเธอรีนหมอ วันนี้หนูมาแสดงเพลงสาวสาวสาว
จะมาร้องเพลงสาวสาวสาวค่ะ
Check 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 one one two three โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการตีเถาวันชื่อเล่นชื่อน้องกอหญ้าค่ะ
น้องกอหญ้า
เสียงแหบ ค่ะหนูชื่อน้องบีมค่ะ
น้องบีมเหรอคะ น้องบีม วันนี้สาวสาวสาวใช่ไหมมีเต้นไหมคะ มีเต้นด้วยนะจะร้องเต็มที่เลยนะ ขอเสียงปรบมือให้สาวสาวสาวค่ะ
รักมิใช่ดวงดาวเมื่อข่าวแสง ใจร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใจใครมองหา รักกันทำไม รักบางคราวพาใจพาสมอง บางครั้งจองไม่ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักมิใช่ ดวงดาว สาวเราอยู่เวทีไหนอะ ไปแล้วไปแล้ว
ฉัน
แต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน
ใจก็เศร้ามอง
ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา คือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปข้ามลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักเราพา ใจเข้าเศร้าบอก ฝากคำสองให้ใจ ฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป ลา ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา